โอเคเพราะฉะนั้นเสียงดังฟังชัดเสียงกรี๊ดดังๆให้กับเจมส์มา
แผ่นดินนี้ ฉันมีความสุข แผ่นดินนี้ ฉันมีความรัก บรรพชน ปกป้องด้วยเลือดและชีวิตจนวันนี้ วันที่ยังเป็นไทย หากมีใคร ต้องการมาครอบครอง จะตะโกนร้อง ผู้ต้องบอกมันไป แม้ผงธุลีก็อย่าหวังตารางนิ้วเดียวอย่าได้ฝัน จะป้องกัน ห่วงแหนยิ่งกว่าชีวิต ฉันมีเธอเป็นความหวังแต่โชคชะตาฟ้าลิขิต ไม่อาจรู้ พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร แผ่นดินนี้ ฉันยอมเป็นข้า แผ่นดินนี้ฉันพร้อมวางชีพไว้ แค่อยากขอ ก่อนจะเป็นวาระสุดท้ายแค่สักวัน ให้ฉันได้เคียงเธอ เพลงนี้ก็เป็นเพลงประกอบละครเรื่องข้าวดินนะครับสำหรับใครที่ลืมไปแล้วครับผม ละครเรื่องที่สองของผมเองครับ ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ หากมีใคร ต้องการมาครอบครอง จะตะโกนร้อง ผู้กองบอกมันไป แม้คงทุลีก็อย่าหวังตารางนิ้วเดียวอย่า ได้ฝัน จะป้องกัน ห่วงแหนยิ่งกว่าชีวิต ฉันมีเธอเป็นความหวังแต่โชคชะตาฟ้าลิขิต ไม่อาจรู้ พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร แผ่นดินนี้ ฉันยอมเป็นข้า แผ่นดินนี้ฉันพร้อมวางชีวิตไว้ แค่อยากขอ ก่อนจะเป็นวาระสุดท้ายแค่สักวัน ให้ฉันได้เคียงเธอ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมเจมส์มาครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษทุกคนครับที่ผมมาสายครับ แค่ 45 นาทีเองครับผม คือ ออกจากกรุงเทพตั้งแต่เที่ยงครับแล้วก็ รถก็ติดมาเรื่อยๆครับผมแต่ก็ นึกในใจว่าเราก็อยากมาให้ทันก็ขอบคุณทุกคนที่ยังรอนะครับขอบคุณครับ เราก็ตื่นเต้นเพราะ ค่ำคืนนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นคริสต์มาสอีฟใช่ไหมครับเป็นคืนก่อนคริสต์มาสส่วนใหญ่ทุกคนก็แบบอาจจะไปเที่ยว ไปกินข้าวกับ ครอบครัวกับแฟนใช่ไหมขอบคุณที่มาหาผมวันนี้ครับผม ถึงตรงนี้จะไกลกันนิดนึงแต่ว่าเสียงดังมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ เจ๋งมากๆก็วันนี้เราก็มางาน Good Winter Good Market นะครับก็ขอบคุณทาง The Mall โคราชมากๆครับที่เชิญผมมาครั้งนี้นะครับได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็กลับมาช่วงนี้อากาศเย็นนะครับผมแล้วก็งานที่นี่นะครับอะไรทำไมครับ ร้อนนะครับ หรือว่าผมนั่งรถมานานเลยเย็น มือเย็นหมดแล้วครับเนี่ย ร้อนไหมครับผมเดี๋ยวมันจะร้อนกว่านี้อีกครับผม เปล่าครับไม่ได้จะเต้นเลยครับไม่ใช่ ก็ วันนี้ก็อย่าลืมนะครับไปดูร้านค้าทุกๆร้านนะครับสินค้าโอท็อปเยอะแยะเลยนะครับผม ช่วย พี่ๆเขาด้วยนะครับรับรองอุดหนุนพี่ๆเขานะครับเราจะได้มีความสุขพี่เขาก็จะได้มีกำลังใจทำงานต่อไปครับผม ผมเป็นคนชอบมา ช่วงจังหวัดนี้มากครับชอบมานครราชสีมามาก เพราะว่ามาที่ไรแล้วสนุกครับ ทุกคนน่ารักต้อนรับกันดีก็แค่อยากจะบอกว่าผมคิดถึงทุกคนมากครับผม ขอฟังว่าคิดถึงดังๆนะครับ ห่วงจริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอยตามเธอไป อย่าอดนอนนะ มื้อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถเธอง่วงก็จอดไว้นอนเอาแรงนะเธอฉันเองอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน เขานอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะถามเธอ ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอฟัง บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ ตลอดเวลาหรือเปล่า พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน อีกไม่นานนะ ไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน แล้วจะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ดาวแทนดวงตาของเธอฉันเองอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน เข้านอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะถามเธอ ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอฟัง บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ ตลอดเวลาหรือเปล่า พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน โอ้สุดยอดมากครับผม ทุกคนสุดยอดมากเลยครับ Oh na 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 na. ท่อนสุดท้า พร้อมๆกันนะครับผม มาที่นะ คิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอตอบ บอกฉันย้ำๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งเธอไม่นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ ตลอดเวลาหรือเปล่า พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน ตรงกลาง พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่า คิดถึงเธอ รักมากครับเก่งมาก เป็นไงครับดื่มน้ำเงียบเลยเหรอครับ ล้อเล่นครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับข้างล่างสุดยอดเลย วันนี้ก็ ต้องขอบอกนะครับว่า รักเช่นกันครับ อย่างที่บอกว่าขอโทษนะครับที่มาสาย ปกติจะร้องแค่2เพลงครับ เราคิดว่าเราควรจะแถมให้อีกเพลงนึง แต่อยากจะให้ทุกคนช่วยกันร้องครับแต่เพลงนี้ครับหลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมร้องเพลงนี้ เพราะว่างานอันนี้นะก็คือเป็นศูนย์รวมของกำลังใจนะครับของสิ่งดีๆที่อยากจะให้ทุกคนมีความคิดมีเป้าหมายดีๆในอนาคตนะครับปีหน้านะครับ คิดดีทำดีนะครับผมแล้วก็เขาเรียกว่า พอเราทำดีชีวิตเราก็จะมีความสุขครับพอเราคิดดีคนรอบข้างเราก็จะมีความสุขเช่นกันครับ แต่การที่บางทีคนเราจะทำอะไรสักอย่างมันเป็นบางทีมันยากครับผมเข้าใจครับ ผมแค่อยากจะบอกว่าถ้าคุณไม่ลองทำ หรือถ้าคุณไม่ลงแข่ง คุณก็จะแพ้ครับ พร้อมกันนะครับ แน่นอน เมื่อเรารักเขาเขาแล้วเขาไม่ยอมรักต่อก็ต้องเจ็บต้องช้ำไป แน่นอน ถ้ามันเป็นเกมระหว่างสักเกม ก็ต้องมีคนเสียใจ แต่กา รแพ้เพราะไม่เคยได้ลองแข่งน่าเสียดาย น่าเสียดาย สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ อย่าเก็บมันไว้ อย่าปิดมันไว้ เมื่อไปเจอใครที่แค่ ไม่อยากเธอยิ่งช้ำไม่อยากแข่งยิ่งแพ้ และคนที่เราแพ้ไม่มีวันรู้เลย ฉันเองข้างหน้าสวัสดีครับ ได้แต่ฝันได้แค่นี้เพราะว่าใจ ที่ขาดพลาดสิ่งที่แสนดีเสียดาย ที่มัวแต่กลัวตัวเองช้ำใจ เมื่อรู้ก็สายทุกที แต่การแพ้ เพราะไม่เคยได้ลงแข่ง น่าเสียดาย น่าเสียดายข้างหน้าช่วยกันร้องหน่อย เอาอย่าเก็บมันไว้ อย่าปิดมันไว้ เมื่อไปเจอใครที่แค่ ไม่อยากเธอยิ่งช้ำไม่อยากแข่งยิ่งแพ้ และคนที่เราแพ้ไม่มีวันรู้เลย เมื่อเจอใครที่แค่ รู้เลย ขอให้ทุกคนมีกำลังใจกับงานในปีหน้านะครับผม พร้อมเกี่ยว ก็การแพ้เพราะไม่เคยได้ลอง น่าเสียดาย เอาอย่าเก็บมันไว้ เมื่อไปเจอใครที่แค่ ไม่อยากเธอยิ่งช้ำไม่อยากแข่งยิ่งแพ้ และคนที่เราแค่ไม่รู้เลย เมื่อเจอใครที่แค่ ไม่มีวันรู้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ส วัสดีครับขอเสียงให้กับเจมส์มา
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
โอ้โหเอาข้างหน้าหน่อยข้างหน้าหน่อยข้างหน้าหน่อย
ข้างหน้านิดนึงค่ะข้างหน้านิดนึงนะคะ
โอ้โห
โอ้หลายๆคนแบบว่า ชอบปลื้มปริ่มหลงรักแบบสุดๆชีวิตแล้วก็วันนี้ตั้งใจเรียกได้ว่าน้องเจมส์รู้ไหมว่าก่อนที่น้องเจมส์จะมาถึงเนี่ยบางคนมาตั้งแต่8โมงเช้า 9โมงเช้า10โมง
ครับ โอ้
มา
น่าจะไม่ทัน
รอ
มารอน้องเจมส์นะคะคือมารอจนถึงช่วงเย็นนับเท่าไหร่คะลูก
นับเยอะจัง
เท่าไหร่
9 ชั่วโมงก่อนผม
ใช่
จริง
8 โมง
จริง
ๆเขาก็แบบมา
เพิ่งตื่น
เขาก็มากินข้าวเดินเล่นมาแบบมารอมาเที่ยวงาน
ครับผม
Good Market นะคะแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องเลย อะไรเหรอไม่เห็นกัน เราไม่เห็นอะไรเลย
ครับผม
อ่ะนะคะเดี๋ยวพูดคุยกับน้องเจมส์สักเล็กน้อยละกันค่ะอันดับแรกเลยขออนุญาตถามถึงความรู้สึกหน่อยละกันมาโคราชนี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ครับผมครับ ครับ มาหลายครั้งมากครับ
หลายครั้งแล้วเนาะ
อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่3ที่4ที่มาที่เดอะมอลล์โคราชครับ
ที่เดอะมอลล์แล้วแต่ก็
แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่เหมือนเป็นกิจกรรมข้างนอกครับแล้วก็ได้เห็น พี่ๆเพื่อนๆมาเยอะแยะขนาดนี้ครับผม
อ๋อนะคะ
มาเยอะมากครับมีไปถึงข้างล่างก็ดีใจครับผม
ใช่ใช่ตอนนั้นก็เรียกว่าเป็นที่นั่งฮันนีมูนค่ะแล้วก็แบบ first class อะไรอย่างนี้แล้วก็มีตั๋ว ยืนด้วยนะคะ
First class first class
ที่นั่งฮันนีมูน
ใช่เพราะว่าลงไปมากกว่านั้นเนี่ยจะมองไม่เห็นน้องเจมส์ก็จะเป็นแถวบนสุดฮันนีมูน
อ๋อ โอเค
ถูกถูกถูก
โอเค
นั่นแหละค่ะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ความรู้สึก
ความรู้สึกที่มาเดอะมอลล์
ความรู้สึก
คือทุกครั้งที่เรามาอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นว่าแบบเราสนุกครับแล้ว พี่ทุกคนน่ารักแล้วก็
ครับ
คือเวลาเรามานานๆเราโอเคเราอาจจะมาไม่บ่อยมากแต่มาทุกครั้งเขาก็มาหา